นำมาใหม่เลยคนเอาไหนบอกไม่บุนนบนนบค่ะถ้าต้องคอยแก้ค้มบอกซื้อระบาดคว้าน่ะเพื่อมายังึงดูคว้านื้อแล้วร่า,า,าเงข,าางขขว้าดู หูครอบววัวนะเอา,าแมนดีคว้าแมนจีบ่มันแมนจีบ้ังตื้อโอ้คสบายดีทุกคนวันนี้เขาก็คือเปิ๊บสวนตูยแล้วทุกคน วันนี้เฮาก็คือสิกลับบ้านทุกคนแปลว่าเหตุการณ์ของเฮาที่บ่คัดคิดนำน้องแม่กคน ได้ไปบอกนำ้ากไม้เอ,อบัดน,นึ่งส่วนเขาจะไปลกมันเนาะส่วนทีมงานของเราจะจับขัน,อ,นอีกคันหนึ่งรอยฝั่งน,นั้นละเดี๋ยวเขาไปเปิ เขได้บอกยังนั่นไม่บุคามนะถ้เราค่อยแก้คาบอกสื้อระบดคว้านะเพื่อมาจังมึงดูคว้านสื้อระบ่ะดั่งขคว้านดู ผู้ครอบครัวนะครอบครัวมันวันซุ้มเนบอก and hop lo! มันแม่นเยี่ยบ้านตื่อโอ้โหโอ้โห ตัวนี้มันขัวนะคนต่ว่าที่จริงมันลึกนะตันนี้นะตรงในลังมาเลยก่อน ล้วทุกคนจนนี่เด็บมากแล้วตามมาด้วยซีเอเอเจเอเจเหรอจนนี่เด็บมากแล้ว ไม่ได cool uh ้รับรับกูนี่ไปนี่ก็ได้นี่ไปนี่ก็ได้วานันนี่คนี้ซ้ำนี่แน่ น้ำลุ่ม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  那没呀？